แกเคยได้ยินเรื่องการอาบป่าปะเราแม่งโคตรเข้าใจทฤษฎีนี้เลยนะเว้ย เพราะว่าประโยชน์จากการที่เราได้ไปอาบป่าไปเสพป่าไปเดินป่าเนี่ยมันคือแบบมันเหมือนเจอความสุขที่แท้จริงอะความสุขที่มันหาไม่ได้จากเมืองหลวงของเราเนี่ย แต่ว่าการที่จะให้เราแบบว่าไปอยู่ในป่าตลอดชีวิตอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปไม่ได้ เราแค่เข้าไปเพื่อล้างสารพิษสังคมเว้ย ถามว่าแม่งเหนื่อยไหมโคตรเหนื่อย แต่ถามว่ามันล้างสารพิษสังคมได้จริงๆไหม คำว่า detox life เนี่ย มันล้างได้จริงๆเว้ยแก ถ้าหากว่าแกได้แบบไปเสพป่าดูจริงๆดูสักครั้งหนึ่งนะ
ผ่าน ไปให้ไกลสุดไกล เพียงคนเดินทางนั้นไปไม่มีวันสิ้น กองเกวียนยังเคลื่อนไหล
การอาบป่าภูริเขาบอกว่าเขาได้สารอะไรบางอย่างเนี่ยในทางการแพทย์นี่เขาได้อะไรมา
อ่า มันมีการวิจัยที่พูดถึงเรื่องการอาบป่าเนี่ยจริงๆต้องตั้งต้นเนี่ยมาจากญี่ปุ่น
อืม อืม
เขามีคำว่าชินรินโยคุ นะแปลว่าอาบป่าเนี่ยนะฮะแล้วก็เขาเจอว่าในคนที่อาบป่าเป็นประจำเนี่ยเข้าป่าเดินป่าเป็นประจำเนี่ยมันจะสามารถลดฮอร์โมนความเครียดได้คือลดฮอร์โมนพวกคอร์ติซอล
อืม อืม โอ
อ่านะฮะแล้วก็มันสามารถที่จะไปลดค่าการอักเสบในร่างกายได้นะพวก interleukin หนึ่ง
้ อันนี้สุดยอดเลย
interleukin หกต่างๆ
อืม
ซึ่งความเครียดกับการอักเสบเนี่ยคือต้นตอที่ทำให้เราแก่เร็ว
จริง
อ่าทำให้เกิดการเสื่อมถอยของในอวัยวะในเซลล์ต่างๆนะฉะนั้นถ้ามีการอาบป่าเข้าไป
จริงจริง ถูกต้อง
reset ในป่าเนี่ยก็ช่วยได้เยอะ
อืม
อ่าทีนี้พอพูดแบบนี้คนเมืองก็บอกว่าอ้าวแล้วจะไปอาบป่าที่ไหนไม่มีเวลา
อ่า ฉันมีแต่ป่าคอนกรีตอ่า
อ่ามันมีอีกงานวิจัยหนึ่งบอกว่าถ้าในหนึ่งสัปดาห์ของเราเนี่ย
อืม อืม
แค่เราไปอยู่ในพื้นที่สีเขียวไป
เป็นสวนบนลอยฟ้าได้ไหม
ก็ได้ถ้ามันมีพื้นที่สีเขียวเป็นธรรมชาติ
อ่า แต่มันไม่ใช่ ground นะ ไม่ใช่พื้น
ถ้ากาวดีสุด
อ่า ต้องมีพื้นจริงนะ
อ่า ใช่ใช่
คือหญ้าบนตึกมันจะไม่ใช่หญ้าจริงๆที่มันเป็นพื้นดินนะฮะ
คือแค่เข้าไปอยู่ในนั้นสักสัปดาห์ละชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ย
อืม อืม
ก็ได้ประโยชน์ระดับหนึ่ง
อืม
แต่ว่าชีวิตของเรามันวุ่นวายมากกว่านั้นเยอะคนในเมืองคนในกรุงเทพเนี่ย
อืม อืม
กินก็กินฟาสต์ฟู้ด
อืม
ทำอะไรก็ต้องเร็วไปหมดอยู่บนการจราจรก็ติดไปละสองชั่วโมงคนเมืองก็มีแนวโน้มว่าจะอ้วนขึ้น metabolic syndrome เบาหวาน
อ่า อ่า
ความเครียดมาเยอะๆนอนไม่หลับอีก
อืมถูกต้อง
นะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้สุขภาพคนเมืองมันแย่ไปด้วย
ผมไปอ่านวิจัยหนึ่ง
อ่า
เพราะว่าเนื่องจากช่วงนี้ขายหมอนอยู่
ครับ
ภูริเขาขายรีสอร์ท
อืม
ผมขายหมอน
อ่าครับ
อ่า เขาวิจัยว่า หนึ่งในสามของประชากรโลกประสบปัญหาเรื่องนอนไม่หลับ
อ่าใช่ฮะ
อ่าแต่ว่า หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของคนไทย อย่างน้อยหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์
ที่หลับไม่ดี
หลับไม่ดีอ่า
อ่า
นี่คือแบบสำรวจจากจำนวนหนึ่งเลยล่ะเยอะเลยล่ะ
ครับ
ก็เอาเป็นว่าเรื่องนี้มันก็คงต้องแก้ด้วยธรรมชาติบำบัดแบบนี้
อ่า ใช่ใช่ครับ
มันเกี่ยวกับคลอโรฟิลล์จากต้นไม้ไหม ที่พอเข้าไปมันมีกลิ่นของ
มันมีมันมี มีทั้งเรื่องสี
อ่า
เรื่องกลิ่น
อ่า
นะครับเรื่องเสียง
อ่า
นะเรื่องแสงต่างๆเนี่ยพวกนี้มันมีผลกับประสาทสัมผัสเราหมดเลย
อ่าจริง
แล้วเราจะได้กลิ่น relax กลิ่นของ เอ่อดิน
อ่า
กลิ่นของต้นไม้นะครับได้ฟังเสียงที่มันเป็นใบไม้ที่มันถูกลมพัดอย่างเงี้ย
อ่า ว้าว
ทุกอย่างมันเป็นการที่รีแลกซ์ร่างกายเราได้หมดเลย
เที่ยวธรรมชาติอายุยืนจริงเหรอ
เที่ยวธรรมชาติมีส่วนช่วยอายุยืนค่ะ เพราะว่าการที่เรามาอยู่กับต้นไม้เยอะๆเนี่ย มันมีส่วนช่วยมากๆเลยในเรื่องของสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจ มันมีการบำบัดอันนึงเรียกว่าการอาบป่าหรือ forest bathing ซึ่งเป็นที่นิยมมากๆในต่างประเทศแล้วก็ที่ประเทศญี่ปุ่น การอาบป่าของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเรียกว่าชินรินโยกุ คือการที่เราเข้าไปอยู่ในป่าอย่างน้อยเป็นเวลา สอง ชั่วโมง ต้นไม้เนี่ยเขาจะปล่อยสารระเหยตัวหนึ่งออกมา ชื่อว่าไฟต้นไซด์นอกจากจะช่วยให้เรารู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าผ่อนคลายแล้วเนี่ยเขาช่วยลดพวกอารมณ์ซึมเศร้าต่างๆ ความเครียดต่างๆได้ด้วย และที่สำคัญมากๆเลยคือกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกาย
และไอ้ไฟตอนไซต์เนี่ยมันกระตุ้นภูมิยังไง
ตัวนี้จากการศึกษาเนี่ยเขาพบว่าสารไฟต้นไซด์เนี่ยมันสามารถเข้ามาเพิ่มระดับของ เอ็น เค cell หรือ Natural Killer Cell ในร่างกายเราได้ มีหน้าที่ในการทำลายเซลล์ที่ติดเชื้อไวรัส แล้วก็เซลล์มะเร็งด้วย เพราะฉะนั้นมันจะลดโอกาสการเติบโตของพวกเนื้องอกเซลล์มะเร็ง คือเขาเป็นภูมิคุ้มกันที่มีประสิทธิภาพมาก เขาเปรียบเสมือนด่านหน้าของระบบภูมิคุ้มกันเราเลย
เรียกว่าธรรมชาติบำบัดใช่ไหม
ใช่ ก็คือ เอ็น เค cell เนี่ยอันนี้มีบทบาทสำคัญมากๆ แล้วตัวกระตุ้น เอ็น เค cell ก็คือเนี่ยสารจากต้นไม้ไฟต้นไทรมีงานวิจัยหลากหลายงานวิจัยเลย คือญี่ปุ่นเนี่ยเขาทำงานศึกษาเนี่ยเยอะมากๆ และกลุ่มคนที่เข้าไปอยู่ในป่า แคมปิ้งแบบ สอง คืน สาม วันแบบเนี้ยพอออกมาแล้วตรวจเนี่ยระดับของ เอ็น เค cell เนี่ยเพิ่มขึ้นแบบมีประสิทธิภาพมากๆ ประเด็นคือคนเราเมื่ออายุมากขึ้นเนี่ย เอ็น เค cell ในร่างกายจะน้อยลง แล้วมันก็สัมพันธ์กับการที่เราอายุมากขึ้นแล้วอัตราการเป็นโรคมะเร็งเนี่ยก็จะมีมากขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยลองเข้าป่าบ่อยๆ ลองไปเที่ยวท่องเที่ยวธรรมชาติบ่อยๆ อย่างน้อยนะอยู่กับต้นไม้ให้ได้สัก สอง ชั่วโมงนะ ไม่ว่าจะเป็นสวนสาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นป่าเขา ลองเอาร่างกายของเราเนี่ยไปอยู่กับพวกเขาเยอะๆ นอกจากกระตุ้นภูมิคุ้มกันแล้วแล้วเนี่ยยังช่วยลดอารมณ์ซึมเศร้า ลดฮอร์โมนความเครียด แล้วก็เพิ่มคุณภาพการนอนหลับด้วย เออ ใครที่นอนไม่ค่อยหลับเนี่ยลองเอาตัวเองไปอยู่กับธรรมชาติบ่อยๆ แต่ถ้าใครไม่ค่อยมีเวลาแบบทำงานบ่อยมากเลย ไม่รู้ว่าจะเอาเวลาไปอยู่กับป่าไปเข้า forest bathing อาบป่ายังไงนะ ก็แนะนำว่าอย่างน้อยๆ ถ้าเราอยู่ในสวนก็ยังดี แต่งบ้านด้วยต้นไม้เยอะๆ ก็มีส่วนช่วยต้นไม้เยอะเวลาเราเข้าไปที่ไหนแล้วเราได้กลิ่นป่ากลิ่นต้นไม้นั่นแหละ